สวัสดีครับผมพบกับ The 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 On ที วี แล้วก็กระผมนะดรเบียร์เช่นเคย วันนี้ก็อยู่ในเกม Trove นะฮะ สัปดาห์นี้มีอะไรวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือปี สองพันสิบหก นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรจริงเนี่ยมันก็มันสัปดาห์นี้มันก็ไม่มีหาอะไรจริงก็คือ ที่เปลี่ยนแปลงก็คือมันจะมีของ Chaos Chest มาแค่นั้นเองนะ ส่วน Snow Festival ยังเหมือนเดิม ส่วนเคส quest นี้ใครเคลียร์แล้วก็รีบๆเคลียร์ซะ แล้วก็ใครอยากจะรีบฟาร์มอะไรรีบทำภายในช่วงปีใหม่นี้นะฮะ ว่ามันเป็นช่วงโบนัสพิเศษนั่นเองนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็อยากอยากจะบอกว่า ผมเก็บอัน Chaos Chest มานานนะ ผมก็จะเปิดในคลิปนี้นะ ไม่ใช่หรอกนะ ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมนะ เออ <coughs> เราจะเริ่มเปิดดีกว่านะ ช่วงเปิดกล่องโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมนะ สัปดาห์นี้มีอะไรนะ contest นะ contest ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะ มีนีออนนินจาเฟเอ้มุมแรงเจอร์นะฮะ เออ Dino Tamer นะฮะ มีแค่นี้นะฮะทำลายบล็อก อ่า การทำลายบล็อกนั่นเอง ใครมีระเบิดก็พกเป็นตันนะ ดูอย่างผมดิเนี่ย มี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูก <laughs> เอามาทำไมก็ไม่รู้นะ <coughs> ส่วนมังกรเดี๋ยวผมค่อย craft กันตอนนี้ Dragon Con มีเท่าไหร่แล้ววะ สองร้อยแปดสิบเก้านะ อีกแค่สิบอันเอง ไหนลองดิ ใครรีบๆก็เนี่ย เก็บอะไรนะ cubic เอามาซื้อก็ได้นะฮะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียดนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูช้าง <laughs> ส่วนสัตว์เปิดว่าตอนนี้ <laughs> อ่ะ ไททันโซก็มีเก็บในหมวดเออของพวก material นะฮะ อืม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอ้าวไม่มีโชว์วะเออ common นะฮะ short cap cuffing อ๋อนี่หมวดเกมหมวด หมวดคอนนะฮะ หมวดของสะสมอะ material ในการแลกของ เออ อันนี้ก็คือเป็น material ก็คืออุปกรณ์ในการ craft ของต่างๆนะฮะ แล้วก็การอัปเกรดไอเทมนั่นเองนะมันจะอยู่ในหมวดนี้ อ่ะ จริงๆก็ไม่ควรจะพูดซ้ำนะ <coughs> ส่วน pattern ผมก็เก็บไว้กันไว้ใช้ยามจำเป็น ก็ Chaos Chest วันนี้ก็จะมีก็จะเป็นแบบ Silver Tab Tabby เหมียวนะฮะ อืม เป็นแมว แมวเงินนั่นเอง ผมก็เก็บมานานละ Chaos Chest เปิดวันนี้เลยแล้วกันฮะ เปิดใกล้คำมาจะเต็มแล้วเนี่ย แมงมุม ใช้ซะ ทีแรกผมก็กะว่าจะค้าแมงมุมนะ อ่า มาเริ่มมาดีว่า เปิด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  เฮ้ย ได้ได้อะไรเมื่อกี้นี้ Chaos Core Chaos Core ผมชอบนะ เออผมว่าจะ craft เมาส์นะ เอ้ย ไม่ดีว่ะ ไม่ไม่ดีว่ะ เผื่อมันต้องต้องถ้าจะ craft เมาส์เนี่ย ต้องเช็คดูดีๆว่าอันไหนเราไม่มีนะฮะ แต่ถ้า craft ซ้ำผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เปิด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  ผมได้ข่าวว่ามันมีโอกาสได้ Tome Empowered Gem นะ ผมก็จะเปิดไม่ให้หมดทุกอย่างเลย <laughs> <coughs> เดี๋ยวจะเปิดอัน tradable ด้วยนะ non tradable ไม่ได้เปิด ขามาจะเต็มไหมว่าวันนี้ มันไม่ค่อยได้อะไรอะตามตรงเลยนะ ไออันหลังจากที่ Chaos Chest มันมาใหม่แล้วอะ งอมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ไม่เป็นไร Chaos Chest ผมไม่เปิด เอ้ย Golden Chaos Chest ไม่เปิดแล้ว แค่ <laughs> นี้พอใจแล้วแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว trade ได้ป่ะ trade ได้นะฮะ tome แบบนี้นะฮะ กิฟมีพ่องดิ กูยังไม่มีเลยนะ เนี่ยเนี่ยยังไม่มีมันจะโชว์ตัวเขียวๆว่า is this is not in your collection นะฮะ จะขายทำหาอะไร <laughs> นะก็เอาเป็นว่ากดเรียนรู้แล้วกันนะ เพราะว่า tome ผมก็ ขาดไอ้ตัวนี้ตัวเดียวไง จะเปิดต่ออีกไหม เปิดอีกสักอันนึงแล้วกัน Golden Chaos Chest โอ้ย โอ้ย มันต้อง มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ <laughs> ไม่เปิดต่อแล้ว เดี๋ยวไว้สัปดาห์ต่อไปนะ ก็ สัปดาห์นี้เท่าที่ผมรู้คร่าวๆนะ ก็คือมันจะมีทุกอย่างที่เปิดได้แหละ แล้วก็มี Silver Cat นะฮะ เออ Silver Tabby เนี่ย เดี๋ยวลองเช็คดีกว่า Silver อืม Silver ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวกด เอฟ หนึ่ง ดู Silver Sil อ๋อ ไม่มีขายนะครับผมต้องไป craft เองนะ ใครที่ยังไม่มีนะ ก็สามารถ เอ่อถลุงเอา Chaos Core ไปก็ได้นะ ไหนๆก็แล้วเปิดให้หมดเลยด้วย เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวไปเปิดอัน non tradable ดีกว่า เอาให้มันหมดไปเลย ไหนว่า เออ นี่ไง อ่า Silver Tabby เหมียวนะฮะ เออว่ะกูมียังวะ ไม่เป็นไร ใช้ไปดีกว่า Chamber Soul หมดแล้วนะตอนนี้ อืม อ่า ส่วนถามว่าไอ้แมวนี้ได้มาแล้วสามารถเอามาทำได้ได้ไหมอ้าว เฮ้ย เอามันปลดปลดล็อกแล้วนี่หว่า อ๋อ พอเรากดปุ๊บมันจะปลดล็อกอัตโนมัตินะฮะ <coughs> ผมก็ลืมไปซะสนิทเลยนะ ไหนวะ แมวมันจะอยู่ พวกของที่เทรดไม่ได้จาก Chaos Chest รุ่นใหม่จะมันจะอยู่ในหมวด ชา Chaotic นะ Chaotic Chaotic เออ ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เซนทอร์ <laughs> มันหายากไงวะ อ่าเนี่ยแมว silver นะมันมันก็เหมือนแมวทั่วไปนะมันก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็คล้ายแมวทั่วไปเลยพิมพ์เดียวกันเลยแต่ แต่ว่า อืมสีก็ก็เป็นสีเงินนั่นแหละ <laughs> ผมว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ โทมนี้เดี๋ยวเก็บไว้เอาไว้ขาย <coughs> เออเปิดแม่งอีกอันนึงด้วย ง้อกูเอาแมว silver มาทำไม <laughs> อ่ะ ใครบอกว่า bug อะไรฮะ bug ควยอะไรแหละกูเปิด Golden Chaos Chest ไอ้บ้า อ่ะ อ่ะสำหรับคนที่สงสัยว่า Chaos Core มันหายังไงได้ง่ายๆนะฮะ เนี่ยฮะ เมื่อคุณเปิด Chaos Chest เนี่ยถ้าเกิดโชคดีเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เลยนะ Chaos Core นะเอาไปแลกของไอ้ริมนู่นน่ะริมนู่นน่ะเออแต่ถ้า แต่ถ้า คุณเนี่ยเปิดได้เมาส์ที่ซ้ำกันอ่ามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถามว่าทำยังไงฮะ แนะนำว่าอย่าอย่าทำอย่างนี้นะแล้วกดทรัสไปนะมันคือการทิ้งแล้วเอากุไม่กลับนะฮะอ่าวิธีการง่ายๆนะก็แค่เอาเปิดดูเตานะอ่ามันลากแมวเข้ามาไม่ได้แล้วคุณก็ดูแมวที่เอ้ยเมาส์ที่หรือของต่างๆที่เทรดไม่ได้เนี่ยที่มันอยู่ในหน้าเนี่ย อ่าคุณก็กดถลุงไปคุณก็จะได้รับเออนี่ฮะ Chaos Coin นะมามาสี่อันนะแต่ปีกปีกผมก็ไม่รู้ว่าได้มาเท่าไหร่นะฮะนั่นน่าจะหกอันมั้งนะก็เนี่ย กดถลุงไป ทำไมมันบอกว่า collect to unlock item อ่ะ collect ไปเลย อ่าเราก็จะได้ Chaos Coin มานะฮะอ่ามันจะอยู่ในหมวดเหรียญ Dragon Coin เนี้ยก็มาสี่อันนะฮะ <coughs> นะ ก็ส่วน ผมคงจะไม่ได้เปิดกล่องโชว์บ่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้ <laughs> อ่า Chaos Coin มาทำได้ได้ Craft Starter Class นะฮะไอ้ Class เออ Cat พ่อง Class นะฮะอ่าเอาไว้ปลดล็อกต่างๆ craft craft เสร็จก็ปลดล็อกเองเลยนะอ่าแล้วก็ craft Advanced นะผมไม่เข้าใจว่ามึงจะแลกเอ้ยมึงจะแบ่งทำไม Starter กับ Advanced นะฮะ โอ้โหเป็นอะไรที่เซ็งนะเซ็งเหมือนกันนะอ่าแล้วก็จะเป็นเมาส์ต่างๆนะที่คุณยังไม่มีนะฮะอ่า costume นะฮะตอนนี้ผมก็อยาก craft อยู่เหมือนกันนะแต่น่าจะแพงอยู่นะฮะก็มี costume Guardian Golem นะฮะ Everdark นะฮะ Emissary นะของ <coughs> ของ อะไรนะ Tomb Raider เออ Candy นะชุด Chemical อะไรเนี่ย Chemelic เออ น่าจะเท่อยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะลอง craft ดูนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวกลับไปเปิดที่กล่องนู้นดีกว่านะเฮ้ยไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าเปิดอันนี้ให้หมดไปเลยนะ มันจะได้อะไรไหมดูกันดีกว่า ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยแม่งไปนะ นี่ได้ Chaos Core มาหนึ่งแล้วนะ ผมขออีก สี่อันนะ เฮ้ยงั้นก็จบคลิปสัปดาห์นี้มีอะไรเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย ปิดเว้ย